พรรคประชาชนได้พิจารณาอย่างละเอียดถึงความเข้าใจ ของ สองพรรคต่อเงื่อนไข ของพรรคประชาชน และกลไกในการควบคุมให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ต้องรักษาสัญญาตามเงื่อนไขดังกล่าว ประกอบกับกระบวนการในการรับฟังเสียงของสมาชิกพรรค คณะทำงานของพรรคทั่วประเทศ ผู้แทนราษฎรของพรรคอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่า หากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดย พรรคภูมิใจไทย จะต้อง ยอม ตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือน นับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จำเป็น จะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สาม ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่จำเป็น จะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั้น คณะรัฐมนตรี ชุดใหม่ พรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย จะต้องเร่งผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีการกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว ข้อที่สี่ เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนจริง พรรคภูมิใจไทย จะต้องไม่ดำเนินการใดๆ เพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ข้อที่ห้า พรรคประชาชนยืนยันจะดำรงตัวเองอยู่ในสถานะพรรคฝ่ายค้านต่อไป โดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี มติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนดังกล่าว จะมีผลก็ต่อเมื่อ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงนามในข้อตกลงร่วมกันนี้ และมีถ้อยแถลงต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ สุดท้ายในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ผมขอยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า การตัดสินใจครั้งนี้ของพวกเรา ไม่ได้ตัดสินใจ โดยใช้ ข้อคิดเห็นหรือในเรื่องของความนิยมผลประโยชน์ของพรรคประชาชนเป็นตัวตั้ง พวกเราตัดสินใจโดยมีเป้าหมาย เพื่อจะนำพาประเทศไปสู่ทางออก ตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ป้องกันอำนาจนอกระบบเข้าแทรกแซง ปลดล็อกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ จบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในส่วนของมติ ของคณะผู้บริหารพรรคประชาชนต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เชิญสื่อมวลชนตั้งคำถามได้เลยครับ